สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งคลิปและก็สวัสดีนานาผู้ที่มักในการหาอยู่หากินสู่ผู้สู่คนเด้อครับผม มื้อนี้เฮามาอยู่กันที่โรงสูบน้ำท่าเดื่อนะครับ แม่น้ำป่าสัก หลังจากบ่ได้มาโอ้หลายเดือนนะครับ เจ็ดแปด เดือนเลยไม้นี่น้ำขึ้นครับบ่ฮู้ว่าสิมีโตบ่นะมื้อนี้นะเบิ่งสภาพน้ำมื้อนี้ครับ นี่ครับน้ำหลาย แล้วก็ขุ่นครับ ช่วงที่ผมมาตก แต่พุ่นแรกๆพุ่นประมาณครึ่งครับ นี่ ประมาณปลายนิ้วเนี่ยผมลงไปตกอยู่พูนนี่บ่ได้เลยอีก สองสาม มื้อน้ำก็สิมาอีกครับได้ข่าวว่าบ่ฮู้ว่าสิหมานบ่เด้อมื้อนี้เด้อครับผม ต้องท่าไปลุ้นกันครับ อันช่วงนี้นี่เห็นเงียบๆบ่แม่นว่าบ่ได้ออกหมายเด้อครับก็ยังออกหมายอยู่แต่ว่าบางพื้นที่ก็บ่สามารถที่สิถ่ายได้เนาะครับผมก็ผมก็ไปตกเรื่อยครับก็ก็หมานอยู่ก็ได้เรื่อยเพิ่นคันน้าๆท่านใดเป็นเพื่อนในเฟซก็สิเห็นเนาะครับผมผมก็ลงเฟซเรื่อยแหละแต่ว่าบ่ได้ลงคลิปครับมื้อนี้สิลงอยู่จุดนั้นครับน่าสิได้อยู่นะเป็นกระแสน้ำวนครับอยู่ทางหน้าน่ะเป็นน้ำไหลแรงแล้วก็สิไหลไหลวนกลับมาก็พอตีได้ครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีโตบ่นะแล้วก็อุปสรรคใต้น้ำบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดครับเดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งกันมื้อนี้เราแม่น้ำป่าสัก ก็ได้ลงมาเบิ่งคร่าวๆแล้วครับ ได้ตีหยั่งเชิงเบิ่งแล้ว ก็บ่รู้ว่าสิติดบ่นะ แต่ว่าตอนตีไปเบิ่งเช็กเบิ่งอะบ่ติดครับ ตีได้แค่อยู่ข้างหน้านี่แหละ คันได้โตก็ถือว่าหมานเด้อครับมื้อนี้ ขณะนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งแล้วเด้อครับ บ่ทันได้ลงเบ็ดบ่คันอยู่ มานั่งสองจิตสองใจว่า โอ้ สิตกดีบ่น้อ แต่ว่าก็บ่มีหม้องไปแหละครับ มีหม้องนี้ล่ะ ที่สิพอถ่ายคลิปได้ อืม มาเบิ่งเหยื่อครับ เฮ็ดมาสองกิโล นี่ ของดีต้องมีมอด <laughs> นี่ครับ สูตรชิปใบมะกรูด คันน้าๆท่านใดอยากลองเฮ็ดเบิ่งก็ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปที่แล้วนั่นเด้อครับ เนี่ย หัวหนึ่งกรัม ลำหนึ่งกิโล นี่ครับ ก็ใส่ตกได้คือกันครับ คันมีโตก็กินคือกันแหละ โอเคครับผม จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้กันครับผม กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ขอตีเบ็ดลงเช็กเบิ่งก่อนครับผม ได้บ่ได้ก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับ ไป โอเคครับ คันได้ก็ถือว่าหมาน คันบ่ได้ก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศเนาะครับผม <laughs> เอ้า เบ็ดคันแรกลงน้ำ ขอแค่บ่ติดหญ้าใต้น้ำก็พอ อย่างอื่นค่อยว่ากัน อู้อู้อู้นี่มันติด ตีใหญ่ไปก่อน จากที่เบิ่งแล้วนี่ ชักสิบ่คือแล้วครับ แต่กลัวเม็ดน้อยโพด น้ำพัดมารวมกันเลย สายผีมาผีเบิด น้ำมันพัดมาฮอดพี้อะ ข้างหน้าพี้อะ ครับ แม่น เนี่ย อืม ปิดแล้ว อ้าว กำมังมาแล้ว กำลังสิเก็บเบ็ด เฮ้ย แม่นสิคืออยู่บ่ครับ กำลังว่าสิเก็บเบ็ด นี่ ห่วยห่วยห่วย เดี๋ยวลองอีกหน่อยกันนะ ป้าหมาน บ่แม่นสิคืออยู่บ่ครับ นี่ ใส่สวยเด้กะมัง อุ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยว เออ มันหมาน มันหมาน <laughs> เอา โอ้ อุปสรรคใต้น้ำหลายแฮงครับ เดี๋ยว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  สิได้เปลี่ยนเลใหม่เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิลองไปมุมนั่น ตีออกไปหม่องเดินเลย มุมเก่าอ่ะ เดี๋ยวกลับไปมุมเก่า ลองตีเบิ่ง โอ้ เอ้ย อยากยืนแนวนี้เด้ เอ้า อ้าวหมานเสย <laughs> อะไรนี่ โอ้ เป็นอะไรที่ใหญ่ อุปสรรคหลายครับ เนี่ย แต้มสอง <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนต้องเปลี่ยนมุมแนวนี้ โอเคครับผม ใหญ่มาหมายสอง หมายแรกอยู่ข้าง ขยับออกมาหน่อยนึงครับ ตีลงหล่องเก่า โอ้ยเมื่อย
ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า ความฝัน นั้นยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ
ตอนนี้เป็นเวลา เกือบสามโมงแล้ว สองโมงห้าสิบกว่า มีลุงอันเพิ่นมาถอดอัน หัวอันแนวสูบน้ำได้ไหมครับ แล้วว่าเขาสิเปิดน้ำมาว่าซั่น นี่มื้อนี้ขึ้นประมาณเมตรหนึ่งแล้วว่ะน้ำขึ้นจากเมื่อวาน ประมาณเมตรหนึ่งครับ ก็สถานการณ์ก็คือว่าเงียบเลยตอนเนี้ย บ่มีกระดิกเลย อยู่บ่ล่ะ โอ้โอ้โอ้ มาแล้วครับ ไปยัง ปลากระมัง ห่วย มันคือปลา ผสมบ่เหรอ กระมังกับตะโกกบ่เหรอ มันเป็นทรง จังซี่ ตอกตอกบ่ บ่ตอก โอเคครับ เต็มสาม เอ้า ถือว่าได้ลุ้น โอ้ เอาเอา <laughs> ขาดสิหมานนี่ เกาะอันนี้มา เอ้าก็ถือว่าด้นๆเทื่อครับ สายเขาพอดีว่าหั่นนี่ เอ้ยน้ำหยังเนี่ย ขาวๆเนี่ยเอาเอา น้ำอีหยังครับ บ่มีกลิ่นเลย บ่มีกลิ่น ห่วยๆน้ำหยังวะ โอ้ เนี่ยน้ำขาวๆครับ ไหลออกจากดากมันหั่น นี่บ่อัน ผมได้ยินอันน้าๆเพิ่นว่า คันปลาเราจับขึ้นมาแล้วมันสิปล่อยอันสารอิหยังที่เฮ็ดให้หมู่มันหนีนะครับ บัดยามมันหลุดเบ็ดน่ะ บ่รู้ว่าแม่นแท้จั่งใดเดะครับ ได้ยินเขาว่า เนี่ย เป็นเมือกขาวๆ อืม เอามันหมาน โอเคครับผม นี่ก็เก้านาฬิกาสี่สิบนาที ชักสิบ่หมานดอก ผมว่า มาเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับ โอ้ย นี่ <laughs> สี่แต้มมื้อนี้ นี่แหละเนาะครับผม การหาอยู่หากิน มื้อใดก็ได้ มื้อบ่ได้ก็บ่ได้ จักสิว่าจั่งใดแหล้ว แต่คันน้าๆช่วยกดไลค์กดติดตามผม ผมก็ยังสิมีแรงเฮ็ดคลิปต่อๆไปอยู่เดะครับ กดช่วยกดแหน่เด้อครับผม โอ้ เอ้า มื้อนี้ยอมแพ้ครับ คันได้ได้แล้วล่ะ นี่ก็จักชั่วโมงอะ สองสามชั่วโมงแล้วนะ ก็ยังเงียบอยู่ ยอมแพ้ครับ น้ำขึ้น เดี๋ยวยามน้ำลงๆพู้นล่ะ น้ำแห้งๆจั่งมาเล่นใหม่ คันน้ำขึ้นบ่เวิร์ก เอาครับผม คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้าเลยครับผม สวัสดีครับ